ภายหลังปล้นกวาดทรัพย์กองโตไปแล้ว ไอ้ผลหัวเสียเป็นผู้เก็บไว้ นัดหมายแบ่งปันกันที่สถานีขนส่งหมอชิด แต่แล้วไอ้ผลไม่มาตามนัดซ้ำพักพวกโดนจับเรียบ ใช่แล้ว โจรเจอโจร กบฏโรงสี ลูกจ้างเป็นพิษ คุมพวกปล้นสังหารเหี้ยม หลอกคุณยายเฒ่าเจ้าของโรงสีว่าไฟไหม้หลังโรงสี ยายเฒ่าหลงเชื่อตามไปดู โดนล็อกคอกระหน่ำยับทั้งร่าง กวาดทรัพย์เฉียดแสนหลบหนีกบดาน ตำรวจตามตะครุบกวาดทั้งแก๊ง ชี้เหตุคนใช้ปากพล่อย สาวไส้คุณยาย ชอบสะสมแก้วแหวนเงินทองให้คนงานฟังจนหูผึ่ง และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ ภายในโรงสีไฟสุขาภิบาลหนองหมู อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ซึ่งขณะนั้นนางสะอิ่ง ภรรยาของนายบุญช่วย เจ้าของโรงสีดังกล่าว กำลังนั่งดูรายการทีวี โดยมีนางสาวบุญมาหรือน้อย คนใช้สาวนั่งดูอยู่เป็นเพื่อน ขณะที่กำลังดูอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็ปรากฏว่านายสมพร คนงานปล่อยข้าวในโรงสี ได้วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหานางสะอิ่งผู้เป็นนายจ้าง นายครับนาย ไฟไหม้ด้านหลังโรงสี นายสมพรตะบอยออกไป พลางก็ทำท่ากระหืดกระหอบ ที่ไหนนะ นางสะอิ่งตะโกนถามออกไป ด้านหลังโรงสีครับเถ้าแก่เนี้ย งั้นไปกัน ไปเดี๋ยวนี้ น้อยแกไม่ต้องไปหรอก คอยเฝ้าบ้านนี่แหละ นางสะอิ่งจัดแจงหารองเท้าใส่ แล้วร้องบอกไปยังคนใช้สาวชื่อน้อย แล้วจ้ำออกจากบ้านทันที โดยมีนายสมพรเดินตามหลังติดๆ นางสะอิ่งได้หารู้ไหมว่าบัดนี้ได้ตกหลุมพรางกลลวงของนายสมพร ลูกจ้างของตนเสียแล้ว จังหวะที่นางสะอิ่งเดินมาถึงด้านหลังโรงสีได้เพียงไม่กี่ก้าว นางก็ต้องตกใจหน้าซีดแทบจะเป็นลม เพราะเจอชายวัยรุ่นคนหนึ่งยืนถืออาวุธปลายแหลมอยู่ ยังไม่ทันที่จะทำประการใดต่อไป ก็รู้สึกว่าลำคอของตนถูกแขนของใครคนหนึ่งเข้าล็อกเสียแล้ว พยายามที่จะหันไปดูก็พบว่า เป็นแขนของนายสมพร ลูกจ้างของนางนั่นเอง ยังไม่ทันจะได้เอ่ยปาก อาวุธปลายแหลมที่คอยจะวะอยู่แล้ว ก็ตรงเข้ากระหน่ำที่หน้าอก และบริเวณแขนซ้ายของนางสะอิ่ง ของเหลวสีแดงพุ่งกระจาย พร้อมกับนายสมพรก็ปล่อยแขนที่ล็อกคอออก ร่างของนางสะอิ่งก็ร่วงพลอยลงไปนอนอยู่กับพื้น จากนั้นนายสมพร ลูกจ้างทรยศ พร้อมด้วยเพื่อนร่วมงาน มันก็พากันเข้าไปหานางน้อย สาวใช้ตัวแสบ ซึ่งนั่งดูทีวีคอยเจ้านายอยู่ พอเห็นหน้านายสมพรก็ร้องถาม ว่าไงพี่พร ไฟไหม้เยอะไหม อ้าว แล้วถ้าแก่เนี้ยไม่เห็นมาด้วยล่ะ พอพูดเสร็จ ยังไม่ทันได้รับคำตอบก็ต้องสะดุ้งตกใจ เพราะอาวุธปลายแหลมในมือเพื่อนร่วมงานของนายสมพร เข้าจ่อที่คอหอยเสียแล้ว อย่าเอะอะ ไม่งั้นตายห่าแน่ นายสมพรขู่ตะคอก เงินของเท่าแก่เนี้ยซ่อนอยู่ที่ไหน พาไปเอาเดี๋ยวนี้ นางสาวน้อยรีบลุกขึ้น พร้อมกับพาไปยังที่ซ่อนทรัพย์สินของนายจ้าง โดยไม่สามารถขัดขืนได้ เมื่อนายสมพรและพรรคพวก รวบรวมสิ่งของที่ต้องการได้แล้ว ก็ได้พากันหลบหนีไป กระทั่งเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พันตำรวจโทเกลิกเกียรติ แก้วศรีงาม สารวัตรสถานีตำรวจอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ก็ได้รับแจ้งจากนายบุญช่วย อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เศรษฐีเจ้าของโรงสีไฟหนองหมู ซึ่งอยู่ในตำบลหนองหมู อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีว่า ภรรยาของตนคือนางสะอิ่ง อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ได้ถูกคนร้ายบุกเข้าจับตัว และทำร้ายจนถึงแก่ความตาย ขณะนี้ได้นำส่งโรงพยาบาลวิหารแดงแล้ว เมื่อทราบดังนั้น พันตำรวจโทเกลิกเกียรติ แก้วศรีงาม จึงได้รายงานให้ พันตำรวจเอกสิงห์ทอง พรพิพิธ ผู้กำกับการสระบุรีทราบแล้ว พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง รีบรุดเดินทางไปชันสูตรศพนางสะอิ่ง ที่โรงพยาบาลวิหารแดงพบว่านางสะอิ่งถูกคนร้ายแทงที่บริเวณหน้าอกถึงเก้าแผล และที่แขนซ้ายอีกสองแผล รวมสิบเอ็ดแผลด้วยกัน หลังจากชันสูตรศพนางสะอิ่งเรียบร้อยแล้ว จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่โรงสีไฟหนองหมูที่เกิดเหตุ ซึ่งได้พบว่า ภายในบ้านพักของนางสะอิ่งมีร่องรอยการรื้อขนข้าวของอย่างกระจัดกระจาย และรอยเท้าของกลุ่มคนร้ายอยู่เต็มไปหมด ตรวจสอบทรัพย์สินของนางสะอิ่งพบว่าของมีค่าหลายรายการถูกคนร้ายเอาไป เช่น เงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แหวนเพชรสองวง วงละ สองหมื่น บาท สร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น ราคา เก้าพัน บาท กำไลมือทองคำ เก้าพัน บาท พระเลี่ยมทองสององค์ ราคา สี่พัน บาท กำปั้นเหล็กหนึ่งอัน ราคา สี่พัน บาท ตุ้มหูทองคำ ราคา สี่พัน บาท รวมเป็นจำนวนทรัพย์สินทั้งหมด เป็นเงิน แปดหมื่นห้าพัน บาท จากการสอบสวนนางสาวบุญมาหรือน้อย คนใช้ที่ถูกคนร้ายจี้บังคับ และเห็นเหตุการณ์มาโดยตลอด ได้ให้การว่า เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ขณะที่นางเสอิงนายจ้างและตนกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ โดยมีนายบุญช่วยนอนหลับอยู่ใกล้ๆกัน ก็ได้มีนายสมพรหรือพร อายุ สามสิบห้า ปี คนงานปล่อยข้าวในโรงสีของนางเสอิง วิ่งหน้าตาตื่นมาเรียกนายจ้างให้ออกไปดูข้างนอก เพราะว่ามีไฟไหม้ที่หลังโรงสี พอนายจ้างของตนทราบดังนั้น ก็รีบรุดออกไปดู โดยให้ตนคอยอยู่ข้างในบ้าน ไม่ต้องตามออกไปด้วย หลังจากที่นายจ้างหายออกไปดูสักพัก ก็เห็นนายสมพรย้อนกลับเข้ามาอีก โดยมีเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งตนไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมาด้วย ตรงเข้ามาหาตน พอตนถามว่าเท่าแก่เนี้ยไปไหน ไม่เห็นมาด้วย เท่านั้น ชายที่มาด้วยกับนายสมพร ก็ใช้อาวุธปลายแหลม จี้บังคับให้อยู่ในความสงบ อย่าเอะอะเป็นอันขาด จากนั้นมันก็บังคับให้ตน พาไปที่ซ่อนทรัพย์สินของนายจ้าง ซึ่งตนก็ไม่สามารถขัดขืนได้ เมื่อนายสมพรได้ทรัพย์สินที่ต้องการแล้ว ก็พากันออกไปหน้าโรงสีแล้วหลบหนีไป จากนั้นพอตนได้รับอิสระแล้วก็รีบไปปลุกนายบุญช่วยสามีของนางเสอิงซึ่งนอนหลับอยู่โดยไม่รู้เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น พอนายบุญช่วยตื่นขึ้นมา ตนก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังพร้อมกับพากันออกไปดูหลังโรงสีก็ได้พบว่านางเสอิงนอนฟุบอยู่กับพื้นจึงได้ช่วยกันรีบนำนางซิ่งส่งโรงพยาบาลวิหารแดง แต่นายจ้างทนพิษบาดแผลไม่ไหวได้ถึงแก่ความตายดังกล่าว จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนร้ายที่ทำการปล้นทรัพย์และทำร้ายนางซิ่งมีมากกว่าสองคนมันไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นกลุ่มคนงานในโรงสีไฟหนองหมู ของนางซิ่งนั่นเอง ซึ่งมีนายสมพรหรือพรนายสุรินทร์นายพลและพรรคพวกที่เป็นเครือญาติของนายสมพรอีกสองคนนั่นคือนายสุชาติหรือเต่า นายปรีชาหรือแดง พี่ชายของนายสุชาติ ก่อนเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของวันดังกล่าวนายสุชาติและนายปรีชาได้มาหานายสมพรซึ่งเป็นญาติผู้พี่ที่บ้านพักในโรงสีซึ่งมีนายพลนายสุรินทร์อยู่ด้วยและทั้งหมดก็ได้ประชุมนัดแนะกันเพื่อจะเข้าปล้นนางเสอิงนายจ้างเนื่องจากการสืบทราบว่านางเสอิงชอบสะสมแก้วแหวนเงินทองไว้เป็นจำนวนมาก ได้กำหนดแผนการทั้งหมดขึ้นว่าให้นายสมพรกับนายเต่าเข้าไปด้วยกันทางหน้าบ้าน และเป็นคนเรียกหมาไม่ให้เห่าหอนด้วย สำหรับนายสุรินทร์ก็มาช่วยจับหมาอีกคนส่วนนายพลกับนายปรีชาจะเข้าทางด้านหลังโรงสี แล้วนายสุชาติหรือเต่าจะแยกจากนายสมพรไปสมทบโดยจะแอบซุ่มคอยลงมือจัดการกับนางสีอิงซึ่งนายสมพรจะเป็นคนไปหลอกออกมาจากบ้านว่า ไฟไหม้ทางด้านหลังโรงสีพอนางสีอิงหลงกลนายสมพรก็เดินมาทางด้านหลังพร้อมด้วยถือไฟฉายติดมือมาด้วย นายสุชาติได้จังหวะตรงเข้าใช้อาวุธปลายแหลมจี้บังคับนายสมพรก็ได้เข้าล็อกคอจากนั้นนายสุชาติก็ลงมือกระหน่ำแทงนางสีอิงให้ตายแล้วให้นายสุชาติกับนายสมพรเข้าไปในบ้าน เพื่อช่วยกันขนทรัพย์สิน นายพลกับนายปรีชาใช้อาวุธจี้บังคับนางสาวบุญมาคนใช้พร้อมกับให้บอกที่ซ่อนเงินทองของนายจ้างจากนั้นก็พากันหลบหนีออกไปจากโรงสีไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่วัดหนองหมู ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ากลุ่มคนร้ายทั้งหมดได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในตำบลสาลาครุอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ดังนั้น เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกากำลังของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด โดยการนำของพันตำรวจเอกสิงห์ทองพรพิพิธ ผู้กำกับการสระบุรีพันตำรวจโทบุญช่วยฤกษ์วิเชียรรองผู้กำกับสระบุรี พันตำรวจโทไพบูลย์เพชรไทย รองผู้กำกับสระบุรีพันตำรวจโทมณีผานิชพงศ์ รองผู้กำกับสระบุรี และพันตำรวจโทเกลือเกียรติแก้วศรีงามสารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอวิหารแดงพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งได้ติดตามเข้าล้อมจับกลุ่มคนร้ายที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในตำบลสาลาครุอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีขณะที่นอนหลับกันอยู่โดยมีนายสุชาติหรือเต่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของบ้านดังกล่าว นายปรีชาหรือแดง อายุ ยี่สิบห้า ปี พี่ชายของนายสุชาติ นายสุรินทร์อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นราษฎรในตำบลกระติบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม นายสมพร หรือพร อายุ สามสิบห้า ปี เป็นราษฎรในตำบลสาลาครุ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ส่วนนายพลหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสี่ สอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอวิหารแดง ซึ่งนายสุชาติกับนายสมพรได้ให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันกับพรรคพวก วางแผนปล้นนางซีอิงเจ้าของโรงสีไฟหนองหมูจริง โดยสาเหตุ เริ่มจากนางสาวบุญมา คนใช้ในบ้านของนางซีอิงได้มาเล่าให้ฟังว่านางซีอิงผู้เป็นเจ้านาย มักนิยมสะสมแก้วแหวนเงินทองไว้ในบ้านเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงได้วางแผนกับนายพล โดยได้เรียกนายปรีชากับนายสุชาติ ผู้เป็นญาติมาร่วมปล้นด้วย โดยได้ไปหลอกนางซีอิงออกมาดูไฟไหม้หลังโรงสี พอนางซีอิงหลงกลเดินออกมาถึงที่เกิดเหตุ ก็ถูกนายสุชาติใช้อาวุธขู่บังคับ แล้วตนก็ช่วยล็อกคอและทำร้ายนางซีอิงจนถึงแก่ความตาย ส่วนพรรคพวกที่เหลือ ก็แยกย้ายกันกวาดทรัพย์สินพากันหลบหนีไป โดยนายพลเป็นคนถือของมีค่าเหล่านั้นทั้งหมด นัดหมายกันให้ไปรับส่วนแบ่งในเวลาเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ท่ารถตลาดหมอชิด กรุงเทพมหานคร แต่นายพลกลับเบี้ยวไม่ไปตามนัด จึงพากันมาอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดังกล่าว ส่วนนางสาวบุญมาหรือน้อย คนใช้ปากพล่อยรายนี้ เจ้าหน้าที่ได้ติดตามมาทำการสอบสวนอีกครั้ง พร้อมทั้งได้กันตัวไว้เป็นพยาน เพื่อดำเนินคดีกลุ่มโจรเหี้ยมรายนี้ต่อไป ครับ ใครก่อกรรมใดไว้ กรรมนั้นก็ย้อนตอบสนอง อย่างคดีนี้เป็นต้น แต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นเงื้อมมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้ แล้วพรรคพวกที่ร่วมกันปล้นเขามาด้วยกัน ก็กลับมาหักหลังเองซิอีก อย่างนี้แสบสิ้นดี ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ